มาจากปทุมธานีครับซื้อรถ ZX10 เราไปจ่ายเงินสดครบปุ๊บนะ แล้วก็ห่อข้าวห่อน้ำมาแจกคนที่ยากไร้เกี่ยวกับช่วงโควิดอีกนะตอนนี้นครปฐมนะ นำไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะตามไปนะแล้วก็บอกเขาว่าแจกตรงไหนตรงไหน บอกเลยสุดยอดนะซื้อรถเงินสดไม่ว่า นี่ไม่ใช่ถูกๆนะ300,000 ฟ้า แจกข้าวอีกโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวพาไปครับผม
ใจบุญแจกข้าวด้วย ป้า
ข้าวสำเร็จรูปเลย
แจกกันอย่างนี้เลยนะ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่หาปลา หาหมอเลย
คนหาปลา
กินข้าวยังนะ เดี๋ยวข้าวมาแจกนะ เอาข้าวไปคนละกล่องไป แม่ครับ แม่ครับแยกเลย แยกกัน แม่มาไปดูเนี่ย เอาละครับตอนนี้เป็นซอยที่เราเคยมาสร้างวีรกรรมไว้นะครับวันนี้เราก็ขอมาแจกข้าวด้วยกันนะเราจอดตรงนี้กับหัวได้เปล่าก็ไม่รู้ ลองดู
เข้าไปข้างในสุด
นี่ครับซอยนี้ครับซอยจุดกันเทศนะครับที่เคยมา
มาทำอะไรเหรอ
ทุบวง ทุบบ้านครับวันนี้ ซอยทุบบ้านนะครับเดี๋ยวจะหา กระจายข่าวสารก่อนนะครับ
หลังไหนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยซอยนี้นะคุยให้ดีนะเดี๋ยวเราเดินไปคุย
มาแบบพันธมิตรนะ
พันธมิตรพันธมิตร บอกเลยบอกทุกบ้านเลยมีเยอะมีเยอะมีน้ำมีข้าวอะไรหมดเลย มีระยะห่างให้ดี
คนสวยใจบุญ
นี่แหละพี่เนี่ยอันนี้ของจริงแจกตรงนี้ ได้บุญแน่นอน พี่รู้เปล่านี่ซอยนี้ผมเคยมาทุบบ้านนะผมใส่หม้อวันก่อนมีข้าวเนี่ยนี่แหละตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็ครับเราเคยทุบบ้านเขาว่าวันนี้เขาจำเราไม่ได้หรอกวันนี้เรามาแจกต่อแถวครับต่อแถว ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยระยะห่างครับ
โอ้ออกมากันเต็มเลย
ระยะห่างให้ดีครับ พี่มาน้ำแพ็คหนึ่งบ้านละหลังนะ
บ้านละหลังอีกแล้ว
บ้านละแพ็ค
บ้านละหลังอีกแล้ว
ไปแล้ว โอเคนะ นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆจำเจ๊จำนี้เจ๊นี้ได้เปล่า นี่จำเจ๊นี้ได้เปล่าที่ออกทีวีไง ที่ออกทีวีนี่ไงคนนี้เลย
เอาทีวี
ฮะอะไรนะ เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้
ค่ะ ลืมไปลืมไป จ้า
ใจเย็นครับใจเย็นครับวันนี้นะ
เจ๊ยังติดใจอยู่
เราไม่รวยเราไม่รวย ไม่ได้เลยนะ ครับหยิบไปตามพอมีพอกินครับ
ค่ะ จ้า
ร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมเลย
ขอเดินหน้าสุดรอเลย พอไหม
ให้พี่สาวนาไม่ได้
จะหมดแล้ว
เห็นหมดนะเนี่ย พอแล้ว ตอนนี้เป็นซอยชุมชนนะครับที่ว่านครปฐมต้องรู้จักนะครับซอยหลังวัดใหญ่นะครับเราจัดนะครับ ให้วันนี้ได้อิ่มท้องไปหนึ่งมื้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ประโยชน์ที่ดีนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ พี่ป๋องนะพี่ป๋อง นี่นะ พี่เจนพี่ป๋องพี่เจนครับนี่ลูกค้าเราที่เราบอกครับแจกข้าวเลยครับซื้อรถด้วยแจกข้าวด้วยโหดมากครับตั้งใจครับมาจากปทุมธานีครับแจกรถกระบะครับ ได้ครับอย่าออกอย่าออกเลยอย่าออกเลย